ตลกอ่ะ
เซ็กซี่ได้อีกไหม
ลองละ
อีก
แต่จะพยายามรักจังหวะคือเดินก่อนหนึ่ง
เขาไปนั่งก่อน เพราะว่ามันจะแบบเด็กอย่างวันนี้มันจะเป็นเซ็กซี่แบบเด็กๆเนี่ยอันนี้จะเปรี้ยวๆอันนี้จะแบบโตๆหน่อยมั่นใจอ่ะ
ฉันเปรี้ยวแล้วเหรอ
ความหนังหน้าท่านเพราะว่า
แบบเปรี้ยวๆกลิ่นตัว
อื่นไม่ได้
ไป เจ๊นี่หนูไม่ได้พูดนะ
ล้อเล่นนะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
มาดมมามาดมมาดม
เปรี้ยวเปรี้ยว
ไม่ต้องฉัน
เปรี้ยวเปรี้ยว
ไม่ต้องฉันอยู่แค่นี้ฉันก็ได้กินไม่ต้องอยู่แค่นี้ก็ได้กิน
มาดม มาดม
เปรี้ยว
เจ็บอ่ะ
ฉันมั่นใจว่าฉันเปรี้ยวมาก
สวัสดีมีชัย
บาย
Hey it's gonna be
เฮ้ยยอคืออะไรเฮ้ยยอ
hey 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 ไม่ค่ะผสมกันระหว่าง girl กับ boy Hey girl Hey boy
Hey guy เป็นการเรียก girl กับ boy Hey guy ขึ้นเลยจริงอย่างสวยนะ
เป็นการ
Hey guy คนดูแบบ ภาษาอะไรวะเกาหลีวะ Hey ก็อังกฤษ guy คืออะไรวะ
Hey guy it's going on
Hey guy
โอ๊ยเจ็บคอ ย้ายหัวเราะนะเจ็บ
ยอยนะ
มาจากเด็กน้อย
Hey guy
Hey girl
Hey guy เป็นจาก Hey boy girl
เด็กน้อยอะไรจะหน้าม่วงเลย ยอม ฉันดูแกด้านข้างเนาะตอนแกฟังคอมเมนต์นะ
โอ้โห
มันเป็นอย่างนี้เลยอย่างนี้นะ
ทำยังไงอ่ะ ตรงนี้มันจะยุบเข้าไปอ่ะ
น่ารักเลย
ฉันว่าอะไรที่รักษาไม่ได้ก็คือความมะม่วงของเธอนั่นแหละบอกเลยนะ
อันนี้ยืด
หน้ามุกดีหมดเลยนะเป็นงี้เป็นงี้หนัง
หน้ามุกเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะสามเหลี่ยมไอเนี่ยที่มันยาวๆอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้น้องมือหรือเท้าพี่ไม่แน่ใจ
สามเหลี่ยมไม่เท่าอ่ะ เพราะมันเป็นอย่างเงี้ย
เออใครเอาแก้วเซราปี้ไปสวัสดี
อ๋อ
เอ้า
สามเหลี่ยมไม่เท่าสามเหลี่ยมอ๋อนี่ไงสี่เหลี่ยมคางหมูนี่ไง
มองไม่เห็น เฮ้ยแต่มันสวยนะเวลาขึ้นเวทีอ่ะ
เอา
เข้ากล้องพอดี
เวลาอยู่เฉยๆอ่ะ
เฉยๆก็เฉยๆ
เฉยๆก็มะม่วง
เวลา perform อะไรก็ดูดีมากยอม
ยอมบาย
บาย
บาย
อยากให้น้องได้ The Winner ไปเลยชอบ
โอ้โห
เอาไปเลย
perform ดีทุก week
แต่เสียง
โอ้ไม่แล้ว
แต่เสียง
หนูกำลังจะไป
แต่เสียงเอิ่ม
บาย
เอาละเมื่อวานเราก็กินคำเดียวเราก็หยุด
พี่นอนเห็นน้ำไหม
ไม่ถ้าเก็บกินลำบากอ่ะ
อะไรละลายหมดแล้วเนี่ยตอนแรกมันเก็บน้ำแข็งนี่เลยอ่ะ
นะคะ
ไม่ใช่
มา
อร่อยอ่ะ
ชีวิต ไม่กินไม่กินไม่กินไม่เอา ไป
พอละบอย เหมือนจะผอมอยู่ดี แต่มันก็ความผอมเริ่มแรกมา
เหมือนตอนแรกๆบีมกินน้อยกว่านี้ ช่วงนี้
อย่าเพิ่งเมื่อกี้ไม่เห็น
บีมแลดู
เมื่อกี้ไม่เห็น
แบบกินของหวานเยอะ
เมื่อกี้ไม่เห็น ไปจ่ายอีกกล่อง
สวัสดีจ้า
เห็น
ไวมากจริงๆ อิ่มครับ
ยายโตทำให้คนดูไม่รู้
อิ่มค่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลยสินะ ไม่มีคำบรรยายใต้ภาพกล่องสอง กล่องสองนะคะ
เขาไม่มีตัดต่อขนาดนั้นหรอ
Hey girl
อันนี้ยังไม่ได้กินเลยไม่ใช่หรอ
อันนี้กินยัง
ของฉันใหญ่มุกซูมจ้าสวัสดี
จริงเหรอ
ตูมอะไรเหรอ
ที่ MV ไงซูมหน้า
โอ้โห
แทบอ้วกแตก คือเป็นคู่จริงใช่ไหมในชีวิตจริง มุกเรียกเจ๊เจ๊เจ๊
เจ๊
พักก่อน
ฉันเกลียดคำว่าเจ้บอกเลยฉันไม่ชอบให้คนเรียกว่าเจ้อะ
บอกว่าภาพนั้นคือที่จริงเรืออะไรเงี้ย
ถามว่าตอนนี้หยุดได้ไหมตอบว่าไม่
ทำไมเธอทำอย่างนี้กับฉัน
อ้าว
ร้อนมากร้อนมาก
เดี๋ยวน้ำมันก็พองออกมา
ตอนแรกก็จะไม่ต้องเช็ดแล้วล่ะจริง
แค่กดลงไปเท่านั้นแหละ
จริงฉันขอโทษได้ไหมฉันไม่ได้ตั้งใจน่ะ พี่ถังทำไมเป็นคนเงี้ย กินแล้วไม่เก็บ
ใครพี่เอาไปทิ้งแล้ว
พี่แหละพี่เป็นคนอย่างนี้นะ
นอนแล้วยังได้ยินเสียงมันก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ไปนอน